สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ มาพบกับครัวธนภรนะคะ ด
ครับเช่นเคย
ิฉันธนภรและ
ผมอาทรฮะ
คุณอาทรค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ผมกลัวคุณจะแนะนำชื่อผมผิด
โอ้โห
เลยรีบแนะนำตัวเองก่อน
<laughs> ค่ะ
ท่านผู้ชมครับก็ต้องขอบคุณนะครับครัวธนภรมาพบกับท่านอีกเช่นเคยวันนี้มีอะไรบ้างนั้น ผมก็ยังไม่แน่ใจเพราะเห็นมีทั้งปลาดุกมีทั้งกุ้ง และมีสะเดา พอเห็นตัวนี้ปั๊บท่านผู้ชมบอกได้เลยมันคือ
สะเดา
กุ้งเผาสะเดาลวก
สะเดาลวก <laughs> ค่ะ
เก่งมากเก่งมากท่านผู้ชมบอกเห็นแค่นี้ก็รู้แล้วอะไรอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ ท่านผู้ชมก็ยังคงจะทำกันได้อะนะคะ
ครับ
แต่ก็
พอเข้าอากาศหนาวๆหรือว่าฤดูหนาวนะ
ค่ะ ค่ะ
จะมักจะทำเนี่ยกุ้งเผาสะเดาลวก
ค่ะ
แล้วบางในช่วงของสะเดาก็เหมือนกันเริ่มออกดอก
ใช่ค่ะ
บางครั้งเนี่ยจะกินยอดกันจนทั้งยอดหาไม่มีแล้ว เป็นดอกดอกก็ยังดีนะอะไรแต่ตอนนี้นะฮะถึงขนาดบางครั้งก็เขาทานเฉพาะไอ้ใบอ่อนๆใบแก่หน่อยก็ยังดีนะ
<laughs> ค่ะ <laughs> มันจะมันดู
ให้ ได้กินสะเดาก็แล้วกันใช่ไหมฮะ
<laughs> ค่ะแต่บางคนก็ทานไม่เป็น
มันเป็นยา
บางคนก็ทานไม่เป็น
เลยฮะเพราะขมไม่ชอบ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ปรากฏว่าสะเดาตัวนี้มันเป็นยา
ค่ะ
มันเป็นสมุนไพรจริงๆเลย
ค่ะ
ใช้ได้ทั้งหมดเลยนะคุณ
ค่ะ
ดอกใบกินได้
ค่ะ
เปลือกมันทำยาได้รากทำยาได้
ค่ะแล้วลาก ค่ะ
ได้หมดเลยครับ
ค่ะ
แล้วก็เอามาสมแช่น้ำเข้าทำเป็นยากันยุงได้อีก
เหรออ๋อไม่รู้นะเนี่ย
นี่ กำจัดพวกหนอนเพลี้ย
อ๋อทำเป็น
นะฮะไอยาฆ่าอะไรฆ่าแมลงโดยใช้สะเดา
อื
สะเดาใช้ได้หมดเลย
ม อ๋อ
คุณค่าของสะเดาดีกว่าคนบางคนอีก
ค่ะ
คนบางคนนี่แค่เป็นก็เดือดร้อน ตายก็ใช้อะไรไม่ได้ฝังทิ้งลูกเดียว ความดีก็ไม่มีจะบอกความดีของคนนี้พูดไม่ได้เลยเพราะไม่มีอะไรจะดี
<laughs>
แต่สะเดานี่คนยังพูดถึงเขาอยู่เรื่อยใช่ไหมครับ
ค่ะ
และปลูกไว้ไอ้เป็นบนคันนาบนร่องสวนเนี่ยกั้นเขตแดนได้เพราะสะเดาก็ต้นตรง
อืมอืม อืมต้นใหญ่ไหมคะ
ต้นใหญ่ฮะต้นใหญ่
อ๋อต้นใหญ่ค่ะ
ถ้าเลี้ยงนานๆก็ใหญ่ฮะ
ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราก็ต้มน้ำนี่น้ำเดือดแล้วค่ะคุณ
ถ้า ครับ เรื่องของสะเดากุ้งเผาสะเดาลวกคุณธนภรครับเริ่มที่อะไรก่อน
ค่ะ ก็เราต้มน้ำแล้วเราจะลวกสะเดาก่อน นะคะ
สะเดาคุณซื้อมาวันนี้นะ
ค่ะ
ก็คุณก็เก่งอ่ะ มันมีดอกด้วยตุ่มๆแล้วก็มีใบด้วย
ค่ะ
เนี่ยใบจะน้อยแต่เนี้ยอร่อย
ค่ะ
บางคนก็ใช้สะเดาเผาเหมือนกันปิ้ง
เหรอเออเหรอมันก็จะหอมใช่ไหมคะคุณ
ก็มีเหมือนกัน หอมหอมอะหอมฮะแต่วันนี้เราลวก
ค่ะ อันนี้น้ำ คราวนี้พอน้ำเดือดนะคะ เราก็จะเอาสะเดาเนี่ยจุ่มลงไป
ครับ ลวกทั้งกำเลยและล้างมาแล้วเรียบร้อยนะฮะ
ใช่ เรียบร้อยแล้วค่ะ
ทั้งแช่ทั้งล้างและทั้งสลัดด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ทุกอย่างเลยค่ะ โอ้ ถ้าไม่ทำอย่างนั้นน่ะเหรอจะ พลาดคุณไปได้ไงอ่ะ
ครับ โอ้นี่เขียวเขียวเขียว
ค่ะ
ใส่จานไหนดี
ใส่นี่เลยไหม
อันนี้ลวกแล้วจ้ะฮะเอาละครับ
ค่ะ ลวกแล้วเนาะ
อันนี้ ครับ อันนี้เราลวกมาแล้วนะครับให้ดูว่าลวกมาแล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ
อันนี้ลวกใหม่ๆท่านผู้ชมดูนะฮะ
ค่ะ
ควันนี้โชว์ขึ้นมาเลยนะ
<laughs> ค่ะ
น่ารักมาก เราจะลวกมากเกินไปก็ไม่ได้ไม่ดีนะเขาบอกมันจะเหนียวนะ
ไม่ได้ค่ะเอาแค่นี้ค่ะเอาแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ
อื
นี่
มโอ้โหหอม กลิ่นสะเดา
ค่ะอันนี้พอเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็ยกอันนี้ลงแล้วค่ะเราไม่ใช้แล้ว
ครับ เพราะฉะนั้นผู้ใหญ่เขาจึงบอกว่ากุ้งเผาสะเดาลวกใช่ไหมคุณ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่บอกสะเดาต้ม นะเห็นไหมเห็นไหม
ใช่ค่ะ อันนี้ไม่ได้ต้มนะคะคือลวกเราจุ่มแล้วเราเอาขึ้นเลยอะค่ะค่ะ
เออ ลวกอย่างเดียวเลยครับ สดๆเลย
ค่ะ
ครับ
อันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาทำ น้ำสะเดาค่ะ
น้ น้ำปลาหวานฮะน้ำปลาหวาน
ใช่ค่ะ
เพราะว่ากุ้งเผาสะเดาลวกหรืออะไรหรือปลาดุก
ปลาดุกย่างค่ะค่ะ
ปลาดุกย่างเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันอร่อยที่น้ำปลาหวาน
ใช่ค่ะแต่คุณรู้ไหมว่าปลาหมึกเอ้ยปลาหมึกปลาดุกอะนะคะเราก็ต้องปรุงรสด้วย
ฝีมืออยู่ตรงนั้น ปลาดุกครับ ปรุงด้วยใช่ไหมครับ
มันถึงจะแบบว่ามีรสชาติให้อร่อย
อ๋อ ตอนที่จะย่างเนี่ยนะ
ค่ะตอนที่จะย่างอะค่ะมันจะมีตะไคร้ไอใบมะกรูดเออ
อืม
อะไรใบเตย
ใบเตย
กับตะไคร้
ครับ
รากผักชี
อืม
นะคะแล้วเราก็ยัดแล้วก็
ป้อนให้เขากิน
ใช่ค่ะแล้วก็ทาตามแบบตัว
อืมทาตัวด้วย
คือหนึ่งให้มีรสชาติด้วยอะค่ะ
ครับ
เราต้องปรุงสักหน่อยนึงให้มีรสชาติหน่อย
ไม่ได้ว่าปลาดุกชืดๆอืม
ไม่ใช่ค่ะ บางคนเขาแบบว่าทำแบบว่า
ครับ
ธรรมดา
ย่างธรรมดาก็มี
ใช่ค่ะแต่อันนี้เราไม่ทำอย่างนั้น
ครับ บางคนก็ทาขมิ้นก็มี
ใช่ค่ะแล้วแต่
บางคนไม่ชอบขมิ้นก็มี
ค่ะแต่นี่ไม่ค่อยชอบความก็เลยไม่ได้ใส่
เนาะ เหรอฮะอืม
ค่ะแต่รับรองว่าของเราจะไม่คาว
ครับ
นะคะเพราะว่าใส่ตะไคร้ให้ตำแล้วก็
อืม
ตะไคร้แล้วก็อะไรนะใบเตยใบเตยมันจะหอม
ฮะเตยหอม
นะคะแล้วก็มีรากผักชี
ครับ
นะคะแค่สามแล้วมีกระเทียม
ยัด เอาใส่ท้องไป
เอาใส่ท้องแค่เนี้ย
แล้วก็ย่าง
ย่างค่ะแล้วก็เราจะมีซีอิ๊ว ขาวว่าแบบว่าทาหน่อยนะคะ
ทา ข้างหน้านิด
ใช่ค่ะนะคะ
ให้มีรสชาติเค็มๆหน่อย
ใช่ค่ะเพราะคือน้ำที่เรา เขาเรียกอะไรอะพวก ผักรากผักชี
ๆครับ
ใบเตยแล้วก็ตะไคร้นะคะแล้วก็กระเทียมเนี่ยเราจะเค้าแบบใส่แบบว่าซีอิ๊วไปหน่อยหนึ่ง
อืมฮึ อืมฮึ ครับ ซีอิ๊วเข้าไปหน่อยอืม
ใช่ค่ะแล้วเราพอเรายัดเสร็จแล้วเราก็จะมาทาตามตัวแล้วก็เอาไปย่าง
ก็รวมความแล้วไม่ใช่ อะไรปลาดุกย่างอย่างเดียว
ไม่ใช่ค่ะ
ต้องทำรสให้อร่อยด้วย
ให้อร่อยค่ะบางที่นะคะเขาจะเอาแค่
ครับ
ย่างธรรมดา
อืม
นะคะเพราะว่า
มันก็ชืดๆครับ
เขาจะมา เอารสชาติของน้ำปลาหวาน
ของน้ำปลาหวานซะมากกว่า
ค่ะแต่ของเรานี่ทำให้อันนี้มีรสชาติด้วย
ครับ บางทีก็ทานปลาดุกย่างเข้าไปก็ยังมีกลิ่นอยู่ก็มี
ใช่ค่ะ
แต่ของเรานี่จะให้มีให้กลิ่นมันหอมแล้วก็น่าทานอันนี้เราย่างมาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
นะคะ ค่ะ ค่ะ เราย่างมาแล้วค่ะค่ะ
ย่างมาแล้วเนี่ย นะเมื่อกี้มอง
อะไร
ดูแล้ว
อะไรคะ
เราย่างนี่ดูเหมือนสีเข้มแต่ไม่ใช่เข้ม
ใช่ค่ะ
ผมมองดูแล้วนี่ปลาดุกตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ปลาดุกด้านนะครับ
ค่ะ
ปลาดุกอุย
ปลาดุกอุยพะเนื้อเหลือง
ท่านผู้ชมฮะนี่คือปลาดุกอุยถ้าเราไปซื้อทั่วไปเนี่ยปลาดุกอุยกับปลาดุกย่างเนี่ยราคาจะต่างกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะ
ใช
บางทีไป่ซื้อตามนะครับบอกว่าถ้าปลาดุกถ้าตัวนี้นะคะ35ค่ะตัวนี้นะคะ25ค่ะแล้วทำไมล่ะตัวเท่าๆกันมันอุยกระด้าน
อ่าใช่
<laughs> อุยกระด้านฮะ
อุยจะตัวเล็กค่ะ
ครับ
แต่ว่าปลาดุกด้านน่ะจะตัวใหญ่กว่าค่ะแต่
ก็ตัวใหญ่แต่เนื้อแข็งอันนี้โชคดี
ค่ะ
คุณซื้อมานี่คุณรู้หรือเปล่าว่าซื้อปลาดุกอุยมา
รู้ค่ะเพราะว่าดูเป็นค่ะ
อ๋อเหรอ กำลังจะว่าที่เดียวว่าซื้อเป็นหรือเปล่า
<laughs> เป็นค่ะ
เนื้อจะเหลืองนะครับเนื้อจะเหลืองนะครับ
ค่ะเพราะว่าถ้าเป็นปลาดุกอุยนะคะพอ อ่าหนังเขาอะค่ะ
อืม
หนังเขาจะออกดำๆหน่อยๆนะคะแต่ถ้าปลาดุกด้านนะคะหนังมันจะขาวอะค่ะ
ครับครับ
นะคะ
เวลาจะทำทานก็ต้องรีดเอามีดขูดผิวขูดอะไรกันให้เมือกหมด
ค่ะ คุณไม่ต้องใช้มีดก็ได้คุณ
ใช้ปากเหรอฮะ
คุณใช้แป้ง <laughs> คุณใช้แป้งไงคะคุณใช้แป้งแค่ถูๆแล้วก็ล้าง
อ๋อเหรอฮะ แต่สมัยผมมันใช้คุณแม่ทำก็ใช้ขูด
เหรอคะ
จนกระทั่งฝืดอะไร
คุณรู้ไหมว่าสมัยก่อนเขาใช้อะไร ใช้แกลบค่ะ
ไม่ดู แกบนั้นปลาไหล
นี่เขาก็ใช้
ก็ใช้ได้เหมือนกันเนาะ
ได้เหมือนกันแต่ว่าหนังมันจะถลอกคันเองไม่สวย
ไม่สวยครับไม่สวย
แต่ถ้าจะให้สวยก็คือเราใช้แป้งมัน
ครับ
นะคะ
เอาละ
ค่ะอันนี้เดี๋ยวเรา
ปลาดุกก็ย่างแล้ว
ค่ะกุ้งก็ย่างแล้ว
กุ้งก็ย่างแล้ว
ค่ะ
กุ้งย่างกุ้งย่าง
แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาทำ
ท่านผู้ชมนี่
น้ำ
กุ้ง
<laughs>
นี่กุ้งนะฮะ
กุ้ง นี่กุ้งแม่น้ำนะคะ
กุ้งแม่น้ำครับนี่ฮะ นี่ด้านหลังเขาดูนะฮะ เราย่างได้พอดีเลยนะครับ
หอมด้วย หอมด้วยค่ะ
จะออกเหลืองๆนะฮะเพราะฉะนั้นการจะย่างกุ้งย่างอะไรก็แล้วแต่นะครับจะให้อร่อยเนี่ยต้องพิถีพิถันนิดหนึ่งใช่ไหมคุณธนพร
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ไอ้นี่นะคะ
ต่อไปคุณธนพรก็จะปรุงน้ำปลาหวาน
น้ำตาล ใช่ค่ะอันนี้เราจะใส่น้ำตาลนะคะ
ครับ
น้ำตาลปี๊บ
คุณ
คือเราถ้าเราทำเยอะเราก็ใส่เยอะถ้าทำน้อยเราก็ใส่น้อยแล้วแต่
ครับ ว่าจะใช้เท่าไหร่
จะใช้เท่าไหร่
ปลาดุกเยอะไหม
ใช่ค่ะ
กุ้งเยอะไหมอะไรนะฮะ
ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะทำให้เยอะนิดนึงเนาะ
ให้เยอะเพราะว่าน้ำปลาเนี่ยเอาไว้กินที่หลังก็ได้
นะคะ ใช่ค่ะเนาะ
ฮะ ปลาดุกหมดแล้ว กุ้งหมดแล้วก็ทำอย่างอื่นได้
ใช่ค่ะมีผักชีก็ได้อะคุณ
โอ้โหกิน
เนี่ยถึงได้เตรียมผักชีไว้อะค่ะคุณ
นะข้าวร้อนนะ
ค่ะ เราจะทำประมาณครึ่งกิโลนะคะคุณ
แต่ ครับ เยอะนะ
ครึ่งกิโลค่ะ
เวลาเราไม่มากเท่าไหร่นะ
ค่ะอุ้ยไม่เป็นไรค่ะทำประมาณครึ่งกิโล
ผมไม่ซื้อเวลาเพิ่มนะ
ค่ะคุณไม่ต้องซื้อ
ช่อง 13ราคาเวลาก็แพง
อุ้ยราคาเขาไม่แพงเลยฟรี ท่านท่านอ่ะชื่ออะไรล่ะ
นี่
ท่านใจดีอยู่แล้วค่ะ
เตาะเหรอฮะ
นะ
เตาะเขา
ต่อเขาเป็นไง
จะให้ไม่เก็บตังค์เหรอฮะ
<laughs>
ครัวธนพรมีรายจ่ายนะคุณ
<laughs>
ไม่รู้ว่าผมจ่าย
ค่ะอันนี้ส้มมะขาม
ตอนนี้ก็น้ำส้มมะขามนะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ น้ำส้มมะขามก็
น้ำส้มมะขาม
ใส่สักสองช้อนสองทัพพีนี่นะคะ
ฮะ ครับ
ค่ะ
2 ทัพพีนี้ครับ
ค่ะแล้วก็
เราไปตั้งไฟฮะ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่เกลือ
ปรุงรสใช่ไหมฮะ
ค่ะเราก็จะใส่เกลือไปแต่เกลือเราไม่ต้องใส่เยอะ
ใช้น้ำตาลปี๊บ
ค่ะ
แล้วก็
ส้มมะขามน้ำใช่ค่ะ
ส้มมะขาม นะฮะ
แล้วก็เกลือ
แล้วตั้งไฟเคี่ยวแล้วก็ใส่เกลือเข้าไปหน่อย
ค่ะ เกลือประมาณแค่นี้นะคะ
ครับ
ค่ะ
ปลายช้อนใช่ไหมครับ
ใช่ไม่ไปขอเกือบครึ่งแต่ไม่ถึงครึ่งแต่ถ้าเกลือเยอะไปเดี๋ยวมันจะเค็มมันจะ
อ๋อฮะ จะเค็มมาก
ใช่ค่ะอันนี้เดี๋ยวเราก็เปิดเตา แล้วเราก็จะเติมน้ำนิดหนึ่งนะคะเพื่อไม่ให้เขาไหม้อะค่ะ
ไม่ให้ไหม้ด้วยแล้วก็
ใช่
ความเข้มความข้นความใสก็ต้องควบคุมด้วยใช่ไหมคุณ
ใช่ค่ะต้องควบคุมหน่อยค่ะ
ครับ บางครั้งจะข้นเกินไปก็ แห้งเนาะ
ใช่ค่ะ
น้ำตาลปี๊บถึงจะดีใช่ไหมคุณ
ใช่ค่ะน้ำตาลปี๊บนะคะเราต้องใช้น้ำตาลปี๊บที่หอม
ครับ ครับ
แล้วก็หวานไม่ใช่น้ำตาลแบบว่ามันจะมีน้ำตาลสองอย่าง
บางชนิด
เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังจะซื้ออย่างถูกมาให้ท่านผู้ชมดู
ครับ อย่างที่มีคุณภาพคนละอย่าง
ใช่ค่ะอันนี้จะมีคุณภาพหน่อย
ครับ ครับ เพราะว่าถ้าคุณภาพดีเนี่ยราคาก็จะแพง
ค่ะ
เพราะน้ำตาลปี๊บมันก็มีหลายเกรดเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะต่างกันอย่างนี้แหละ คนดีก็มีคนไม่ดีก็มี
<laughs>
ว่ากันไป
ค่ะอันนี้เดี๋ยวก็ขอลองชิมนิดนึงว่า
ครับ แล้วพวกพริกเผาพริกย่างอย่างนี้ก็พริกทอดนี่ใส่ตอนสุดท้ายใช่ไหม
ใช่ค่ะ พริกเราก็ต้องเอาพริกมาทอดก่อนนะคะ
ครับ
แบบแต่เราจะใช้พริกเม็ดเล็ก
อ๋อฮะ
เพราะว่าใช้พริกเม็ดเล็กมันจะออก
หอมแล้วก็เผ็ดหน่อย
เผ็ดเพราะเป็นคนที่ชอบเผ็ด
ครับ สะใจนะ
ค่ะ
บางท่านก็ใช้พริกชี้ฟ้าทอดแล้วถึงเวลาทานก็เด็ดอันดังเปาะ
ถ้า ใช่ค่ะแต่นี่เราไม่เราใช้พริกนี่เลยอันนี้จะ เผ็ดกว่า
ครับ พริกขี้หนูจะหอม
ใช่
คุณธนพร
ค่ะ
หัวใจของมันอยู่ที่น้ำพริก
น้ำ
น้ำปลาหวานนะครับ
น้ำปลาหวานค่ะ
นี่
ไม่ต้องกลัว
จะมีชื่อมีเสียงไอ้ตอนน้ำปลาหวานนี่แหละครับ
เคยพลาดไหมคะ
นะเคยฮะทำหกหลายอย่างแล้ว
<laughs> อันนี้ต้องใส่เกลือหน่อยนะคะรู้สึกว่ามันจะเค็มน้อยเป็นนิดนึงค่ะ
ครับ แล้วพวกนี้นี่ถ้าเกิดรส
เราชิมดูดีกว่านะคะคุณ
ถ้าทำมาแล้วรสชาติอยากจะเพิ่มเติมได้ไหม
ได้ค่ะได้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 
คุณ เนาะแต่ว่าอยู่ๆเอาน้ำตาลไปใส่เลยผมว่ามันจะเสียรสชาติไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ค่ะค่ะไม่ได้ไม่ได้
เนาะ มันต้องเคี่ยวอ่ะทุกอย่างต้องเคี่ยวอะครับ
ใช่ค่ะมันต้องเคี่ยว
มันก็หอมนะคุณ น้ำตาล
น้ำตาลกับ
พอเจอความร้อนแล้วมันก็จะหอม
ใช่ค่ะแล้วก็ใส่ส้มมะขามไปก็จะหอมค่ะ
ครับ ร้อนไหมฮะ
อันนี้นะคะเราไม่ต้องทำให้ออกเค็มมาก
ครับ
นะคะออกเปรี้ยวออกหวาน
มันจะมีหวานนำ
อ่ะเปรี้ยวหวานแล้วก็เค็มจะตามมานิดเดียว
อ่า อืม
นะคะ ถ้าเราเอาเค็มนำหน้านะคะ
อืม
เดี๋ยวไม่อร่อย
ไม่อร่อยนะ
ใช่ค่ะ
ครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมกันแล้วกันนะท่านผู้ชมนะ ก่อนจะ กินอะไรก็ เอ็กซ์ตร้านะ
ค่ะ
เครื่องดื่มสมุนไพรก้านตองผักข้าวตอง เอ็กซ์ตร้าก่อนอาหารสักมื้อหนึ่ง กินทุกครั้ง30 ซีซีฮะ ตอนนี้มันจะไปต่อต้านกับไอ้พวกน้ำตาลอะไรพวกนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
เอาไว้ก่อนมันก็สมุนไพรเหมือนกันนั่นแหละครับ
อ่ะคุณลองชิมสิ
ว่าจะชิมแล้วนะ อันนี้เกือบใช้ได้แล้วใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ค่ะเกือบแล้วค่ะแต่ยังค่ะยังใสอยู่ค่ะขนาดเราใส่น้ำแค่นิดเดียวนะคะ กันไว้กลัวว่าค่ะ
มีเปรี้ยว มีหวานละ
ค่ะแต่เค็มยังไม่มี
เค็มยังน้อย
ค่ะเดี๋ยวเราก็ต้องดูว่า
เพราะว่าถ้าเค็มนำจะแก้ลำบากใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ แต่ใส่เค็มนิดนึงเนาะใส่ได้เติมได้ทีละนิดนะคะคุณ
ครับ อันนี้เขาจึงใช้คำว่าเคี่ยวน้ำปลาหวาน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สะเดาใช้คำว่าลวก
ใช่ค่ะ
คืออย่าต้มนะมันจะเละเกินไป
อย่าต้ม
แล้วมันจะเหนียว
อ่ะคุณว่ารสชาติ
ว่าพอดียังนะครับ
เป็นค่ะเพราะเมื่อกี้ใส่เกลือไปอีกนิดนึง เป็นไง
หวานนำหน่อยหนึ่ง
หวานนำแล้วเปรี้ยว
ขอเปรี้ยวอีกนิดได้ไหม
ขอเปรี้ยวอีกนิดนึงเหรอ
ไม่รู้นะคุณลองดูนะ
อืม
คุณอาจจะชำนาญกับผมก็ได้ นี่หวานมันจะโดดไปหน่อยไหม
เปรี้ยวแล้ว
เปรี้ยวแล้วนะอ้าวเปรี้ยวแล้วก็เปรี้ยวแล้ว
เปรี้ยวแล้วค่ะ ค่ะ
เราประชาธิปไตยฮะ
ค่ะ
ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโหวตด้วยใช่ไหม
<laughs> ไม่ต้องค่ะ <laughs> ไม่ต้องโหวตค่ะไม่ต้องโหวตค่ะ
ครับ เสร็จแล้วยังครับเนี่ย
เอ๊ะ คุณรู้สึกว่าจะมีนักเรียนมานะคะ
น่ะ นักเรียนมาใหม่
<laughs>
นักเรียนพยาบาลนะเนี่ยคุณ
ค่ะ
เพิ่งออกเวรจากโรงพยาบาลมาเนี่ย
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็เดี๋ยวอันนี้เราปล่อยนี่ไปก่อนนะคะตั้งไปก่อนคราวนี้เรามาจัดผักค่ะ
จัดผั กกุ้งไม่ต้องจัดก็ได้ฮะ
เดี๋ยวคุณหยิบเองนะคะ
ครับ
อันนี้เราก็เด็ดนี่เนาะ
เอาใช้เด็ดเอาเลยนี่ใช้เด็ดเอาเลย
อ้าว คุณ
ใช่ครับ
แล้วสะเดา
สะเดานี่แกะหนังมาเลยแกะหนังมาเลย
ลวก
จะให้กินทั้งกำนี่มันก็แหม่
ไอ้ดึ งใช่ไหมคะ
นะ นี่ ครับ เดี๋ยวทานเดี๋ยวทานเนี่ยนะดึงเองได้นะเนี่ย
ค่ะ ดึงเองใช่ไหมคะ
ครับ
อันนี้เนาะ
ครับ ก้านๆเลยมาแบบก้านๆเลย
มาแบบกลาง
ไอ้คุณรู้ไหมไอ้กุ้งเผาปลาดุกย่างมันต้องกินกับมือ
ๆหรอคะ
โอ้
อุ้ยเดี๋ยวคุณกล้าเหรอ
ผมไปล้างมือรอไปแล้ว
<laughs> ค่ะ อันนี้นะคะนี่ยังร้อนอยู่นะคะ
นี
ธรรม่ดาแล้วอ่ะอันเนี้ย
ครับ ถ้าเคี่ยวต่อไปนิดมัน จะข้นกว่า
มันจะข้นแต่ว่าอันนี้ร้อนพอเราเย็นปุ๊บมันจะเหนียว
นะมันจะข้นกว่า ครับ จะข้นอีกใช่ไหมครับจะเหนียว
ใช่ค่ะ ค่ะ
เหนียวเกินไปก็ทานยาก
ใช่
บางที่นี่ตักแทบไม่ออกเลยคุณ
ค่ะ อันนี้นะคะเราก็จะ โรย
ครับ
หอม
หอมเจียว
ค่ะ
เอาละ
นะคะ
เดี๋ยวคุณ โรยบนนี้ดีกว่านี่ท่านผู้ชมจะได้เห็นด้วย
แล้วพริกนี้เราหักเลยดีกว่านะคะคุณ
หักหน่อยก็ดีครับ
เวลาคุณทานจะได้ทานง่ายๆนะ
มันใหญ่เกินไป เขาว่าหักพอคำกำลังสวยเนาะ
เนี่ย ค่ะ
ครับ คุณอีก2 นาทีผมจะได้กินไหมครับเนี่ย
ได้สิคะเนี่ยเสร็จแล้วค่ะ โอ้คุณเร่งจังเลย
ท่านผู้ชมครับนี่เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
ให้ท่านดู เขาเรียกว่าน้ำปลาหวาน
ค่ะ น้ำปลาหวานนะคะ
อันนี้น้ำปลาหวานใช่ไหมฮะเตรียมจะทานใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
หมายความว่าช้อนมารออยู่ละ
ค่ะ
มันรู้ฮะ
อันนี้ อันนี้ แล้วคุณจะทำไงทาน
ทานยังไง
ทานยังไงคะ
คุณทายผมจะทานอะไรก่อน
ทานกุ้งก่อน
<laughs> ทำไมกันนะ
คุณต้องทานกุ้งก่อน
ท่านผู้ชมครับอย่าตกใจ ทานกุ้งเผาสะเดาลวกหรือ
ปลาดุก
ปลาดุกย่าง
ยังไงก็อร่อย
ถ้าทานที่ร้านเนี่ยทานกับช้อนเพราะว่า
ค่ะ
มันเป็นอะไรวัฒนธรรมจะอายเขา
<laughs> ค่ะ ใช่อันนี้เราทำในครัวของเราเอง <laughs> ค่ะ
นี่เราทานในครัวเรานะครับ ผมไม่ว่ากัน ผมแอบไปล้างมือไปแล้วผมกล่าวเดี๋ยวผมจะเพราะว่าคุณแม่สอนว่า
คุณ คุณเตรียมพร้อมไว้แล้ว
คุณแม่สอนมาลูกกินกุ้งเผาสะเดาลวกลูกนะไม่มีดีเท่ากินกับช้อนแล้วก็กุ้งเนี่ยนะฮะ
คุณก็เอามาดึงตรงนี้เลยค่ะ
เนี่ยนะฮะ ตะระดันทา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 นโอ้โหนี่คือกุ้ง ผมไม่กินได้ไหมกินเฉย
แล้วแต่คุณดิ
ๆเอาละ นี่ผมไม่ทานข้าวนะ
ไม่ต้องทานได้เลยค่ะ
ท่านผู้ชมครับนี่กุ้งเผา
ค่ะแล้วสะเดา
สะเดา
คุณก็รูดเลยใช่ไหมคะ
ครับอย่างนี้ฮะ ท่านผู้ชมฮะ ไม่ต้องบอกท่านก็รู้
<laughs>
แต่ถ้าหากว่าก้านเล็กอย่างนี้นะ ท่านผู้ชมก้านเล็กอย่างนี้นะ
ใช้กะ
ไม่ต้องรูดเลยนะครับ
เด็ดใช่ไหมคะ
เด็ดเลยครับนี่กุ้งเผาเนี่ย นี่สะเดามาแล้วใช่ไหมฮะ
แล้ว แล้วคุณทำไมไม่เอาทั้งหมดอันหนึ่งเรียงเลยนะคะหรือมันจะเยอะไป
อ้าปากไหวเหรอฮะ คุณธนภรโทษทีนะปากผมไม่จานเปลนะฮะ ผมกินได้คำเดียวซะละมั้ง ก็ดีแล้วครับหมดเวลาผมจะได้กินสะดวกอันนี้ ผมทานคำนี้ให้ดู
ค่ะ ว่ารสชาติเป็นยังไง
จะดูรสชาติ
ใช่ค่ะ
ของน้ำปลานะครับท่านผู้ชมครับ
ของน้ำปลาหวานค่ะ
กุ้งเผาสะเดาลวกเนี่ยท่านผู้ชมเห็นแล้วนะฮะคุณธนพรทำน่ากินมากเลยฮะ
ค่ะ
ทำซะจนผมไม่อยากจะตักอ่ะ
อ่ะคุณใส่ปากเลยค่ะ
คิดว่าจะโชว์ กุ้งครับ กุ้งเลยครับกุ้งนะกล้องนะ กุ้งเลยนะเนี่ยกล้องใหญ่สานะ
<laughs> กล้องอะรีบมาบอกเลยว่า
ออกจากโรงพยาบาลกินไม่ได้กินไม่ได้
<laughs> ค่ะ เป็นไงคะ
ซื้อเลย
ซื้อเลยเหรอคะ
สูตรน้ำปลาหวานวันนี้ผมซื้อเลย
ค่ะ อ่ะอย่างนี้นะคะคุณลองชิมกุ้งไปแล้วคุณลองชิมปลาดุก
มีเวลาเหรอฮะ
นะคะ ค่ะมีแต่ยังไงก็อย่าลืมนะคะให้คุณนภาชิมไปอย่าลืมนะคะโปรโมชั่นของเรานะคะ
ผมรีบนะผมรีบนะฮะ
ค่ะ
ปลาดุก
โปรโมชั่นของเราวันนี้นะคะคือ ผ้านาโนเมื่อคุณสั่งซื้อแค่2ขวดเท่านั้นเองนะคะเราจะให้ผ้านาโน1ผืนนะคะแต่ลายอะไรเดี๋ยวเรา ไว้ให้โทรมาดีกว่านะคะเพราะว่า เราก็ไม่ได้มาให้โชว์ดูนะเป็นลายดอกไม้เป็นลายอะไรแล้วแต่
ฮะ ลายสวยๆครับผ้าเนื้อดีครับ
ค่ะแต่ผ้าเนื้อดีนะคะ
ครับ
ค่ะ
นี่คือกุ้งไอ้สะเดา กับนะฮะปลาดุก
กับปลาดุกค่ะ
สะเดาไม่พอใช่ไหม
แปลว่าคุณชอบสะเดา
อยู่บ้านกินอย่างนี้นะฮะแต่ให้สุภาพแล้วกันฮะ
แล้วก็ผักชีเนาะ แต่ผักชีก็จะหอมนะคะคุณ
ถ้านั่งโต๊ะทานอาหารแบบนี้ทุกคนนะ พอกินแล้วไม่อยากลุก
ค่ะ
เดี๋ยวกินต่อ
ค่ะ
น้ำจิ้มน้ำปลาหวานอร่อย
ค่ะ
กุ้งคุณดีมาก
ค่ะ
ปลาดุกมีรสชาติดีมากครับ
ใช้ได้ใช่ค่ะอย่างที่บอกอะค่ะ
วันนี้แฮปปี้
ค่ะ
เมนูนี้
ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ <laughs> ขออนุญาต
<laughs>
กินด้วยแล้วพูดด้วย
ไม่เป็นไรค่ะอนุญาตค่ะ
ลาเลยดีกว่า
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ